สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับเล้าไก่บุญเจริญนะครับ วันนี้ก็พามาชมพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าเนื้อทองนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยอากาศดีนะครับ แดดออกนะฮะ ก็พาเจ้าเนื้อทองออกมาเดินเล่นหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักครับตัวนี้ น้ำหนัก สี่จุดห้า กิโลนะครับ นะก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะฮะ นะวันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ได้ออกมาจากคอกหน่อยนะครับ หลังจากที่ฝนตกหลายวันนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็วันนี้มีแดดก็เลยให้เขาได้ออกมาตีปีกนะครับ นะได้มาเดินนะครับ ได้มาคุ้ยเขี่ย เป็นไก่ที่สวยงามมากครับ วันนี้ถ่ายตอนมีแสงจ้านะฮะ สีไก่มันเลยอาจจะดูไม่ชัดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ จริงๆผมก็ทำคลิปไว้ใน Facebook นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เล้าไก่บุญเจริญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เผื่อมีคลิปอะไรดีๆนะครับ ก็จะได้ติดตามกันอย่างทันท่วงทีนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็มีทายาทหลายรุ่นแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ